สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย Yamaha T-Max นะครับ ห้าสามศูนย์ โฉม เอส เอ็กซ์ คันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะครับ ออกปี สองพันสิบแปด เลยนะครับ รถสวยนะครับ มีของแต่งมาค่อนข้างที่จะ ก็เยอะอยู่นะ แต่ก็ เริ่มด้วย คันนี้เนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาซื้อเงินสดมานะครับ ออกจากศูนย์มาเลย แล้วก็สั่งที่ศูนย์ทำสีนะครับ จากสีดำเป็นสี เทาสีบอลนะครับ ก็คือทำสีจากศูนย์เลยนะครับ กิฟ เนียนมาก แล้วก็มีค่าสติกเกอร์ตัดลาย ติดตัดลาย โมวิสตาร์ นะครับ แล้วก็ในส่วนที่เห็นชัดๆเนี่ย ถ้าคนชอบคาร์บอนเนี่ย คันนี้คาร์บอนเยอะมากนะครับ เป็นคาร์บอนลาย เอฟ วัน เอฟ วัน นะครับ นะครับ เป็นคาร์บอนงานดีนะครับ งานสวย มีกันดีด มีพวก อ่า พวกอลูมิเนียมครอบสีสีต่างๆ ก็ทั้งคันเหมือนกันนะครับ นี่เป็นงานคาร์บอนเขา งานคาร์บอนก็สวยนะครับ งานดี นะครับ แล้วก็ยางเพิ่งเปลี่ยนหน้าหลังนะครับ ยางใหม่ ของแต่งก็ตามคลิปเลยนะครับ อันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะครับ เพราะว่า เพิ่งจะเข้ามายังไม่ได้ส่งล้าง ยังสภาพให้ดูสภาพเนียนๆก่อนแล้วกัน แล้วก็คันนี้เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับ ผมดูอีกทีหนึ่ง หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังกันนะครับ มี T Mode แล้วก็มี Sport Mode นะครับ กดตรงนี้ได้ นะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบนะครับ ต้องปิด traction ก่อนถึงจะ เร่งเครื่องได้นะครับ มัน traction control มันทำงาน ครับ ปึ๊บปิดเรียบร้อยนะครับ แต่งแต่ภายนอกนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยก็คือ เดิมนะครับ ไม่ได้แต่งมาเลย เครื่องยนต์ เดิมๆ ชุดข้างเดิม นะครับ แล้วก็ ต้องบอกแบบนี้ว่าคันนี้จริงๆเนี่ยที่ที่ผมดูมานะ ผมว่าคันนี้เจ้าของเดิมน่าจะแต่งมาเยอะเลยแหละ หมายถึงว่าใส่พวก ปั๊มเบรกจานเบรกท่อแต่งอะไรพวกนี้นะ แต่ว่า เขา เจ้าของเอารถมาขายผมเนี่ยก็คือตามสภาพนี้เนาะ ของเดิมไม่มีนะ แล้วก็ เขาก็ทำเดิมกลับมานะครับ เพราะว่า เห็นเขาบอกว่าเขาจะเอาของแต่งไปใส่คันใหม่ อาจจะไปออกตัว ที่กำลังเข้ามาอยู่ก็เป็นไปได้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จานเบรกคุณได้จานใหม่ ต้องบอกว่าจานใหม่จริงๆนะ คือมันไม่สึกเลย แสดงว่าตอนที่เขาซื้อรถมาเนี่ย เขาใส่ของแต่งเนี่ยเขาถอดของเดิมออกหมดนะครับ เพราะฉะนั้น อย่างพวกท้ายเนี่ย ท้ายเดิมไฟลงไฟเลี้ยว แม้กระทั่งท่อเสียเนี่ย ต้องบอกว่าใหม่มากยันคออ่ะ นี่ครับ คอดำเมื่อมเลย แล้วก็จานหลังเนี่ย เห็นนะครับว่าใหม่ มันก็ เป็นข้อดีนะสำหรับคนที่ สำหรับอ่า ทำเดิมแล้วก็ยังมีของเดิมกลับมาแบบนี้นะก็ทำให้ พวก จานเบรกพวกอะไรพวกเนี้ยพวกจานเบรกพวกผ้าเบรกเนี่ยต้องบอกว่าน่าจะเหลือแบบเต็มๆเลยนะครับที่เท่าที่ผมดูเนี่ยใหม่มาก ปั๊มยังกิ๊บเลย นะครับก็ คันนี้ หาท่อใบเดียวใส่ผมว่าลงตัวและจบ นะครับหาท่อแต่งใบหนึ่งใส่ ท่อที่ร้านผมก็มีขายนะ เป็น มีหลายยี่ห้อให้เลือกอยู่ทั้งเทอร์มีแล้วก็ Akrapovic ในส่วนของคันนี้ก็ประมาณนี้นะครับส่วนราคาคันนี้ ไม่แพงสองเก้าเก้าเท่านั้นเองนะครับ สองแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ก็ถ้าเครดิตดีเนี่ยฟรีดาวน์ได้นะครับเพราะว่า ตัวนี้ผมอ่าที่ร้านจัดไฟแนนซ์ได้ถึง สามแสน บาท นะครับอันนี้มีช่องลมข้างหน้าที่เป็นช่องลมแต่งอยู่ แล้วก็มีติดสติ๊กเกอร์ wrap ไฟ daytime เป็นสีฟ้า นะครับ รถสวยไม่มีล้มไม่มีชนนะครับเท่าที่ผมตรวจสอบดูแล้วเนี่ย fairing สวยหมดสนิทหมด รถประวัติดี นะครับ ก็เอาไปใส่ท่อหน่อยรอเลยแล้วก็รถเนี่ยค่อนข้างที่จะจอดในร่มนะ เพราะว่าดูจากหนังเนี่ย หนังเขานุ่มมากนะครับนุ่มมากจริงๆนะครับแสดงว่ารถก็ ไม่ได้จอดตากแดดสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับการดูรถเนาะ ตัวโช้คใต้เบาะ อ่ะก็ยังใช้งานได้อยู่นะแต่ก็ถือว่าไม่ค่อยดี แต่ไม่มีปัญหาครับตัวสปริงเนี่ยผมเปลี่ยนให้ได้ Book Service รถปีสิบแปดนะครับแน่นอนรถเขา ออก มือเดียวมาเลยนะครับซื้อเงินสดมาไม่มีไฟแนนซ์ นะครับกุญแจสำรองโค้ดรหัส book service ภาษีพรบครบ รถสวยอยู่นะ เดิมๆ เครื่องดีเครื่องดีเครื่องมือยังอยู่ครบ นะครับ ก็มีพวกของแต่งสีๆ อะไรอยู่นะครับสองเก้าเก้าเท่านั้นนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ก็ของแต่งลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรถที่ออกที่ร้านนะครับผม ก็สนใจมาดูมาลองขับกันได้เดี๋ยว เดี๋ยวเปิด อีกทีหนึ่งแล้วกัน จะให้ดูพวก เกี่ยวกับไฟ ครับไฟก็เป็น Full แอล อี ดี แล้วนะครับทั้งไฟด้านหน้าแล้วก็ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ ไอ้กันดีดนี้ก็ดีนะ เพราะว่ามันกันที่ขี้โคลนเข้าไปติดในซุ้มล้อได้ ตัวนี้ที่ร้านผมมีขายนะครับ เป็นงานสีแล้วก็เป็นงานคาร์บอน นะครับ เครื่องยนต์ แห้งๆนะครับ ไม่มีน้ำมงน้ำมัน สภาพสภาพถือว่าคันนี้ถือว่าสภาพดีนะ สวย อันนี้ traction control ก็จะทำงานอีกแล้ว คือเป็นเป็นอะไรที่ traction control ไม่ว่าคุณจะปิดนะ แต่คุณสตาร์ทแบบดับเครื่องสตาร์ทรถใหม่เนี่ย traction control มันก็จะ กลับมา เปิดระบบเป็น on เหมือนเดิมอันนี้ parking brake นะครับเบรกหลัง สวยๆนะครับ โอเคก็ ยังไงก็มาดูรถได้ที่ร้านนะครับ รถที่ร้านก็ยังมีรถให้เลือกซื้ออีกนะครับ มากมายหลายคันเลย Goldwing พันแปด ปี สองพันยี่สิบ ดี ซี ที คันนี้ก็ขายเหมือนกันนะครับ อันนี้ติดจองแล้วนะครับ จัดไฟแนนซ์อยู่ คันปีหนึ่งสี่รถแต่งก็ยังอยู่ นะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม สวัสดีครับ